ต่อครับ ผมจะชี้แจงเรื่องของการทำ ลิงก์ให้ได้ผลดีนะครับ ก็ มาดูรายละเอียดเลยแล้วกันนะครับ ก็ ติดเอาไว้นะครับว่า หลักการสี่ข้อในการทำ backlink ให้ได้ผลดี ซึ่งซึ่งมือใหม่พอเข้าใจหลักการแล้วเนี่ย ว่าหลักการอะไรยังไงเนี่ย ค่อยไปลงในรายละเอียด แล้วก็ทำตาม วิธีการที่มันถูกต้อง backlink นั้นก็จะได้ผลนะครับ ถ้าเลือก keyword ที่ที่ไม่ยากเกินไปนะครับ แล้วก็เป็น keyword ที่ทำเงิน ก็จะได้กำไรตามมานะครับ มันก็แค่นั้นครับ คุณเข้าใจหลักการก่อน แล้วก็ ลงมือศึกษาในรายละเอียดนะครับ ซึ่ง ก็ หาศึกษาไม่ยากนะครับ หรือว่าใครเป็นสมาชิกบอร์ด ของผมก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ให้อยู่นะ ก็ รายละเอียดทั้งหมดเราจะค่อยใส่ไป แต่ว่าเราเคยสอนไปแล้วก็คือว่า เวลาทำ backlink เนี่ยต้องมี backlink หลายรูปแบบอย่างน้อยเจ็ดแบบนะครับ แล้วก็มี keyword หลักๆอยู่อย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วก็มี keyword รองอีกสองตัว ซึ่ง keyword หลักและ keyword รองเป็น keyword ที่ทำเงิน แล้วก็มี keyword หลอกๆนะครับ เหมือนจะเป็น keyword แต่เราไม่ได้สนใจอะไรมาก นะครับเพื่อให้มีความหลากหลายนะครับ แม้ว่า backlink ที่มีหลายรูปแบบเนี่ยหรือว่า keyword ที่มีหลายตัวเนี่ยเพื่อมีความหลากหลายดูเป็นธรรมชาติ นะครับ Google จะได้ไม่จับได้ว่าเรา ทำ เอส อี โอ ด้วยด้วยการตั้งใจอะไรขนาดนั้นครับ สรุปก็คือว่าการทำ backlink เนี่ยมันก็ต้องดูเนียนเป็นธรรมชาตินั่นเอง นะครับ หลักการอีกสองข้อที่จะสอนคือเรื่องของการใช้บ๋อย แล้วก็การทำ backlink ให้ index นะครับนะเรามาดูหลักการที่จะสอนก็คือ เรื่องของการใช้บ๋อย การใช้บ๋อยเนี่ยมันไม่ใช่เด็กเสิร์ฟนะครับนะ เด็กๆสมัยนี้ไม่รู้จักบ๋อยนะครับ รู้จักแต่เด็กเสิร์ฟนะครับนะนะครับ ผมก็ ไปร้านอาหารกับเด็กสมัยนี้มันจะ จีบเด็กเสิร์ฟอะไรกันนักหนานะครับนะเอาละครับนะเราจะสร้าง backlink นะครับ ให้ได้ backlink เนี่ย มันจะต้องมี backlink มาเสริมกันนะครับนะดังนั้น backlink ที่ถูก backlink ยิงต่ออีกการทีเนี่ยในวงการสนุกเกอร์เนี่ยเขาเรียกว่าบ๋อย นะครับ ก็จะส่งให้ backlink ที่ยิงมาหาเว็บไซต์เรานะครับ ก็จะมีพลังมากขึ้น นะครับ มีบ๋อยนั่นเองครับ บ๋อยมาเพิ่มพลังให้ backlink ของเรา นะครับ ลองดูภาพมันจะคล้ายๆกับลิงก์พีระมิดนะครับ แทนที่จะยิงนะครับ backlink มาที่เว็บไซต์เราโดยตรงนะครับ เราก็จะมี backlink ยิงส่งมาหา backlink ของเราเอง นะครับ อย่างตัวนี้ใช้กรณีใช้โปรไฟล์ backlink จากฟอรัมนะครับ จากเว็บบอร์ดต่างๆ แล้วก็มีการโพสต์มาหาโปรไฟล์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการยิงต่อกันมาเป็นทอดๆอย่างเงี้ยนะครับ ยิง backlink มาเข้าเป็นชั้นที่หนึ่ง แล้วยิงเข้ามาที่สองแล้วชั้นที่สามค่อยยิง backlink ไปหา money site หรือว่า เว็บไซต์ของคุณเนี่ย อย่างนี้เรียกว่าบ๋อยนะครับ หรือว่าอาจจะถ้าเป็นฐานจากกว้างไปหายอดเนี่ยก็คือลิงก์พีระมิดนั่นเอง นั้น backlink ที่ถูกยิงมาหาเว็บไซต์เราก็จะมีพลังแรงมากขึ้น การที่มันจะมี backlink มีพลังตรงนี้ได้เนี่ย ส่วนหนึ่ง backlink ที่ถูกยิงมาเป็นบ๋อยเนี่ย จะต้องถูก index ด้วย Google ด้วย Bing ซะก่อนนะครับ มันจะได้เก็บข้อมูลนะครับ มันได้มีตัวตนในในใน Google และใน Yahoo ซึ่งการทำ backlink ให้ index เนี่ย ก็จะมีทั้ง page to feed นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่จะเปลี่ยนหน้าเพจแต่ละเพจเนี่ยให้กลายเป็น feed เป็น อาร์ เอส เอส แล้วก็ ตัวนี้ครับ Ping-O-Matic แล้วเราก็ไป เอาเพจนั้นไปเป็น ping นะครับ แล้วก็ เอาไป submit feed ที่เว็บนี้ครับ rule เก้าร้อยห้าสิบ by com นะครับ แล้วก็อาจจะใช้ตัวเครื่องมือฟรี backlink tool แล้วก็ใช้ซอฟต์แวร์นะครับ เอส อี โอ Link Robot ปอก็ช่วยให้ backlink เรา index นะครับ อย่างตุกตัวอย่างครับ ตัวนี้ครับ ผมก็ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าถามว่ามันดีมากไหม ก็ใช้ได้แค่นั้นไม่ถึงกับดีมากครับ แต่ถ้าเทียบกับราคาที่จ่ายไปแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย โอ้ ดีมากครับ ว่าดีมากคุ้มค่าเงินครับ ปกติถ้าไม่จำเป็นจริงผมก็จะไปแฮ็กซอฟต์แวร์เขานะครับ ซอฟต์แวร์ที่มันดีๆ ราคาถูกๆ แล้วมัน มีคุณภาพเกินราคาเงี้ยผมใช้นะครับ ตัวนี้นะ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับนะ นะครับ ที่เราจะใช้กับดูกับลิงก์นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ คนยังไม่เคยใช้ ก็ไป submit สร้าง นะครับ สร้าง feed ขึ้นมานะครับ เราจะสร้าง feed เราใช้เว็บนี้สร้างครับ ก็ลองไปหัดใช้ใช้ดูนะครับ เดี๋ยวในอนาคตถ้ามีโอกาสก็อาจจะมาลงรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะช่วยสร้างเพจต่างๆ ให้กลายเป็น feed นะครับแบบนี้ page to อาร์ เอส นะครับ แล้วก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ เอามา submit ที่นี่ครับ หรือที่ Ping-O-Matic นะครับ ต่ออีกที่หนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะส่งให้มี feed ที่ออกมา เยอะมันก็ช่วยเรื่องของการทำ backlink ให้ index พอ backlink เราที่ index แล้วเนี่ย มันก็จะมีคุณค่าในสายตาของ Google ใน Search Engine ต่างๆครับ คือไอ้ตรงนี้ครับ มันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อไอ้พวกนี้ถูก index แล้วส่งพลังหาตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องถูก index ตัวนี้ก็ถูก index แล้วพลังมันถึงจะมาถึงเว็บไซต์เราเรียกมาที่ไซต์เรา หลักการก็มีอยู่แค่นี้ครับ ให้คุณเข้าใจไว้นะครับ เกี่ยวกับลิงก์ครับ ก็คือ มีรูปคนหล่อครับเอาออกไปนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือ backlink เนี่ย เราทำให้มันดูมีธรรมชาติด้วยการมี backlink ที่หลายรูปแบบ อย่างน้อยเจ็ดรูปแบบ เช่นอาจจะเป็น backlink free blog หรือว่า forum หรือว่าเป็น social bookmark หรือว่าเป็นลิงก์จากคลิปวิดีโออะไรประมาณนี้ครับ อย่างน้อยให้มีสักเจ็ดแบบ เพื่อให้มันดูเนียนเป็นธรรมชาติ แล้วก็มี keyword ที่เราเล่นเนี่ย อย่างน้อยสัก สามตัวเป็น keyword หลักกับ keyword รอง แล้วก็เสริมๆแวงว่างก็ทำ keyword รองมาอีกสักห้าตัวนะครับ นะเพื่อให้ดูว่าสมมติว่าเรามี keyword ทั้งหมด นะครับ มีจากลิงก์ต่างๆ หนึ่งพัน ลิงก์เข้ามาสู่เว็บไซต์เรา นะครับ ถ้าเราทำเว็บดีๆ อาจจะต้องมีลิงก์ประมาณ หนึ่งพัน ลิงก์ เว็บดีๆ หมายความว่าเว็บที่มันมีเว็บเดียวหากินเป็นเงินเดือนเราได้เลยอ่ะ มันต้องมีเว็บมีลิงก์ดีๆเป็นพันลิงก์อ่ะ นะครับ อาจจะมี keyword หลอกนะครับ สักร้อยสองร้อยลิงก์นะครับ ที่เหลือก็เป็น keyword หลักกับ keyword รอง แต่สมมติว่าถ้าทั้งพันลิงก์ดีๆที่เราส่งไปหาเว็บเรา เว็บทำเงินที่เป็นอาชีพของเราเนี่ย ทั้งพันลิงก์เนี่ยมาด้วย keyword เดียวหมด มันเป็นไปได้ไหมมันก็ดูไม่เป็นธรรมชาติ ดู fake ดูเป็นการ make ขึ้นมานะครับ ดูการ make ขึ้นมา ใครเป็นนักเรียนศึกษาอาจจะเคย make Data ส่งอาจารย์บ่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรามี keyword ที่เราเล่นส่งลิงก์ไปหา money site เราเนี่ย นะครับ สักห้าตัวนะครับหกตัวเจ็ดตัวพวกนี้มันก็ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าทั้งพันลิงก์เนี่ยเราเล่นอยู่เลย keyword เดียวมันแน่นอนครับ Google มันไม่ใช่ควายครับ มันก็มองออกว่าอ๋อ backlink ทั้งหมดเนี่ยคือการ make มันขึ้นมา มันไม่ใช่ backlink ที่เป็นธรรมชาติ นะครับ แล้วก็ต่อมาคือการใช้บ๋อยนะครับคือการทำให้ backlink มีพลัง ด้วยการยิง backlink ไปหา backlink ชิ่งไปอีก ส่งบ๋อยไปอีกชิ่งไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ backlink ทั้งหมด ก็ต้อง index นะถูก index ถูกมาเก็บข้อมูลโดย Google Bing หรือ Yahoo ต่างๆ ลองดูนะครับ ประมาณภาพนี้ครับ จะช่วยคำตอบทั้งหมด อันนี้ครับคือบ๋อยส่ง backlink จากตรงนี้เข้าไปหาตรงนี้ มันจะส่งพลังลิงก์กัน เข้าไปหาตรงนี้ก็ค่อยส่งไปที่ money site เรา มันก็จะเป็นแนวคิดของลิงก์พีระมิด แต่ว่าผมจะเรียกเอาเท่ว่าบ๋อย นะครับ เป็นบ๋อย นะครับ แต่ละอันเนี่ยจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อมันถูก index ซะก่อน ซึ่งตัวที่ช่วยการ index ก็คือซอฟต์แวร์นะครับ นะครับ ซอฟต์แวร์พวกนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่จะไป submit นะครับ เพื่อเปลี่ยนให้เพจต่างๆนะครับ เพจต่างๆ คือเนี้ย มันก็จะมี ยู อาร์ แอล มันครับ เอามา submit ตรงนี้มันก็จะกลายเป็น feed แล้วเอา feed ไป submit ด้วยเว็บไซต์นี้ ปั๊บ หรือว่าส่งไป Ping-O-Matic มันก็จะถูก index เข้ามา พอถูก index ปั๊บ มันก็เริ่มมีคุณค่ามีพลังขึ้นมาแล้ว เว็บนี้เนี่ยที่เราส่งทำลิงก์เข้าไปเนี่ย ถ้ามันไม่ index มันก็มีพลังไม่มีคุณค่าอะไร ในการส่งพลังจากตรงนี้ไปตรงนี้จากตรงนี้ไปตรงนี้ แล้วค่อยไป money site มันก็มีพลังที่ต่อเนื่องมา แต่เราสมมติสมมุตินะครับ ทุกอันเนี่ยส่งมา money site หมดจะเกิดอะไรขึ้นครับโอ้เว็บหาอะไรวะ มีลิงก์เยอะเกิน นะครับ อันนี้คือการ มัน make make ขึ้นมาในหว่าลิงก์พวกเนี้ยมัน fake ขึ้นมาในหว่า Google มันแม่งก็จับได้ นะครับมันก็จะไปหักคะแนนเว็บเราทำให้เว็บเราไม่ติดหน้าแรก ก็แค่นั้นครับหลักการมีแค่นี้ครับผมครับ